วันนี้ก็มาพบกับปืน พี เก้าสิบ อัพเวลเจ็ดสุ่มยังไงให้ได้หมดตู้ครับผมเรียบร้อย โอเคครับ ชัวร์ นะครับผม เน้นสวยแต่ไม่เน้นยิงแรงครับผมอันนี้ โอเคครับ ต้องอัพเวลเจ็ดถึงจะมีท่าเต้นพิเศษให้นะครับผมอย่าลืมไปอัพกันนะครับ และกิจกรรมชุดจารชนผู้มั่งมีใครไม่มีไปแอบเติมตังค์โอเคครับผมมีอันดับไปด้วยนะครับ ใครได้ได้ก่อน โอเค สำหรับผมแน่นอนสุ่มไม่ได้ แต่ต้องแลกเอาครับผม หมดตู้โอเค ไม่งั้นไม่ได้ครับผม ต้องหมดจริงๆ รอสเพชรหมดเลยอ่ะ โอเคครับผมนะฮะ ข้อดีของชุดนี้ก็คือเราสามารถแต่งได้ทีเดียวไม่ต้องไปหาชุดให้มั่วซั่วนะครับผม มันดีแล้วเหรอ ไม่แน่ใจ โอเคครับผม มีไอฟงเอฟเฟกต์พิเศษมากมายที่เราจะได้นะครับ และอันดับที่ดีของเรานะครับ ตรงนี้เนาะเอาไว้อวดเพื่อนนะครับ ว่าผมได้ก่อน ดียังไง นะครับ อ่ะนะครับ ข้อต่อมาก็คือหน้าโปรไฟล์ตอนเข้าล็อบบี้ก็จะขยับได้แบบนี้เลยนะครับผม อันนี้สิ่งที่เราจะได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าสวยไหม ถ้าสวยก็รีบไปจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับผมผมว่ามันก็สวยนี่แหละ เป็นของสะสมสำหรับคนที่มีนะครับผม โอเคครับผม